โหล
ค่ะไปค่ะ
ไหนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ค่ะ ไปค่ะ
<laughs>
ไปค่ะดูหนอนในรู
ไม่รู้ เดี๋ยวนะ
ดูนะ
ยังไม่ได้บัฟ
ดู อุ้ยเจ้าพ่อ ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ชู stream อยู่ค่ะ ยัวเพศอยู่ค่ะพี่เลิศ
ฮะ ไม่เอานะไม่ตายโชว์นะ
ว้ายว้าย SP 193แล้ว
ว้าย
ว้ายดีใจโอ๊ยกระเทย กระเทยภูมิใจในตัวเอง มันพกหน้าหนอนเจอฉัน
เดี๋ยวพี่ลากดีกว่า
อ๋อ
<laughs> เสียง
เสียงหลงเลย ก็คือเล่นหนังอินเดียอยู่จ้ะ วนไปวนมาเล่นหนังอินเดียกับน้องหนอน
มาแล้วลากมาแล้ว เอ้ยโอ้โหย อุ้ยเอาไงยังไง
ว้าย
ยังไง
ว้าย
ยังไง
ฟ้าอีหน้าฟ้า
ไหนอะขอเยอะๆกว่านี้ได้ไหมอะ น้อยไปอะ
เหลือ10ตัวแล้วพี่
โอ้แค่นี้อะไม่ขนามือหรอก
อุ้ย
อุ้ยมา
เอ้ยอันนี้แหละคณามือตัวนี้แหละ
นี่ไงเราโยกหลบโยกหลบดังอินเดีย
หนังอินเดียจ้า
ในกอไผ่
ดาวต้องมาแล้วจ้า
เฮลโหลล่ะเฮลโหล
เสียงหลงแล้ว โอ้โอ้ยกเอวยกเอวยกเอว โอ้หน้าม่วงหน้าม่วง มันจุกแปลกๆหน้าม่วงเลย
น้ำม่วงก็ร่วงได้ จบเกิดแล้วเกิดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วแม่มาแล้ว
ให้มาแล้ว เล็กแม่งเลย เอาดิ เออมีกอลีให้หน่อยหนึ่งที เซคาเมนหน่อย นี่
วายเดินไม่ออกวาย
นี่เอาอิมพูฟแม็กน็อตบุ้ยแม็กน็อตถุยแม็กนัท
แม็กดอสว่ะ
แม็กน็อตว่ะ ปกติก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว ยังไงอะยังไงยังไง
อุ้ยตัวนั้นไม่ติด
นั่งดูได้ไหมหมุนตัวหมุนตัวดูหมุนตัวดูหมุนตัวดู
คุณไข่มันไม่ได้อ่ะ
หมุนตัวดู เพื่อน
เรียบร้อย
ไปแล้ว พร้อมพร้อมโอเคเดี๋ยวค่อยไปส่อง หมุนตัวหมุน
แฟชั่นโชว์
อู้
แฟชั่นโชว์
ไป
หมายเลขหนึ่งสีนวล
หมายเลขสอง
หาหมานั่นหรอก
ทำหมา
รวมค่ะตั้งแถวมาค่ะต่อแถวค่ะต่อแถวค่ะทุกคนแถวเริ่มใหม่
เดี๋ยว ตั้งแถวตั้งแถว เออ
10 คน
วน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 
10คน
วนวนรอบวนรอบต้นไม้หน่อย
10 คนดิฉันก็ใหม่มาเร็วแต่แถวเริ่มใหม่เด้อ
มาถึงหนอนใช่ไหม
อ๋อหนอนสิแหม
หลบหลบหลบไอ้นี่โยกหนึ่งโยกสองโยกสาม ตรงกลางไม่โดนเห็นไหม แล้ว
อ่า
เอ้ามาจากไหนเนี่ยหนอนนี้
โอ้โอ้โอ้ ไอ้ ตะเถนเนนชี หนอนเต็มไปหมด ไม่ต้องรังควานกันแบบนี้เข้าใจไหม
วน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 สามรอบ
เอาวนสามรอบเอาหนึ่ง
ผมเวียน
อ่ะหนึ่งอ่ะสอง อ่ะสามไปชาปนกิจ
จะจบไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่จบ เสียเวลาวน
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
มัน แล้ว มัน
ชอบชอบอุ้ยมามาอู้อู้
แล้วไปแล้ว โอ๊ยแต่ไม่ชอบอีหนอนเขียว
มา
โอ๊ย
โอ้ยอู้อู้
โอ๊ย
อู้
ใช้แป้งผิดเบอร์หรือเปล่าเนี่ยหน้าเขียวเชียว
อู้ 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 เต็มเลย อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หนอนใช้แป้งผิดเบอร์ มันตามดิฉันค่ะคุณกิติค่ะ
ไหนอ่ะ วอเตอร์บอลน่ะอยากเจอวอเตอร์บอลน่ะ
อย่าเรียกร้อง
เอายิงมัน เออนี่ให้หน่อย อ้าวมันหลุด
เอา
มันบอกว่า อุ้ยอุ้ยหลบก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะมีอะไรโผล่มา นี่ติดแล้ววานเบิร์ก อือหืออือหืออู้โอ้โอ้โอ้ โอ้
อ๋อเสียงหลงโอ๊ย
เฮ้ยมาอีกแล้วหลบก่อนหลบก่อน
มันมาแล้วมันมาแล้วค่ะคุณพี่ค่ะ
คุณกิติครับ
โอ้โห เราก็ซอยกันแบบ
เออถี่เลยซอยถี่เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ได้ไหม เออหนึ่งที จัดไป หนึ่งกอเลีย แน่แน่ รูมาแล้วรูมาแล้ว
ว้าย
โอเค
เรียบร้อย
แค่นั้น
ไปค่ะไปดูหนอนในรูที่3
ตาโชว์เฉยเมื่อกี้
แหมเอาหน้าไปจุ่ม water ball กันขนาดนั้นอันนี้แหละค่ะนาทีลุ้นระทึก
อันนี้แหละสนุก
อันนี้แหละค่ะนาทีลุ้นระทึกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สนุก
ว้ายมันมาแล้ว
นะครับ พร้อม
Run. ดี
เอาพิวพิว
มาค่ะรออยู่ค่ะรออยู่ค่ะแล้วก็ไปพร้อมกัน มันชาร์จอยู่มันชาร์จอยู่มันชาร์จอยู่แอโร่ไปหนึ่งที
เฮ้ยเฮ้ยไงโลกมันเริ่มช้าแล้วอุ้ยนอนมาแล้ว
ว้ายอย่าเพิ่งมาสิอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาให้ฉันเสียจังหวะ
ลงแล้ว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 เฮ้ยเยอะเยอะอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อร่อยอร่อย
เดี๋ยว
อย่าพลาดเชียวนะกองนี้อย่าพลาดเชียวนะ
โอ้โอ้ พลาดที่คือไม่ได้เกิดเลยนะคือเกิดมาก็คือตาย โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ย ลองสแมนเลย
วิ่งแมนเหรอบ้า เกิดเลยนะเนี่ยตายละ
เอ๊ะเกิดแล้วนี่ข้างล่างเลย
ได้โปรตีนเยอะ
หนึ่งที เอา
เรียบร้อยอ่ะ
ฮะ อะไรอ่ะนี่ไง
เอาละไอเนี้ยแหละ
อันนี้แหละ
อันนี้แหละหมอกควัน
เอบี ม่วงอ่ะหน้าม่วงเลยอุ้ยเฮ้ยตรงนี้มันตัน
ลง
โอ้ เฮ้ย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 เจ็บแทงแทง นี่คือความถึก
อ๋อ
ไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
ผัดกัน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 
ผัดกัน
ผัดกัน อ้า
นี่ไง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 วน
ว มา ลูกธนูหมด
เอาแล้วเดี๋ยวลากหนีเดี๋ยวลากหนีข้ามโมไปก่อนข้ามโมไปก่อน
บ้านเนี่ยมาอีกแล้ว เรียบร้อย
อะไรอ่ะ หนึ่งอันไป ตัวสุดท้าย
อุ้ยวันนี้ทำเวลาดี
ไหนอ่ะสเปลรอแล้วสเปลรอแล้วสเปลแล้ว
อ่ะได้
เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิก็มาดิครับ
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึงน้องขอเวลาแป๊บน้องขอเวลานอกแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ลูกธนูหมด
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มากูความไหนไม่หมดมาหมด
2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3. 2 plus 2 is 4,
อื
อื
minus 1, that's
ม
ม
3.
อืมอืม อุ้ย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 ไม่เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาจากไหนมาจากไหน มาจากไหน เดี๋ยวนะขอเอาเมนทัล
อ้ายอ้ายอ้ายเออเออ
เดี๋ยวกดเปิดคาฟ้าอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย
อุ้ย
<laughs> ดูหลอด เมื่อกี้กดเปิดคาฟ้าอยู่
มันเป็นหลุมที่มองไม่เห็นโอ๊ยอะไรอ่ะกลับร่างเดิมแล้วมานี่ คุณพี่ออกมาค่ะออกมาค่ะอ้าค่ะ
ได้อยู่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 ยังดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดไหมติดไปติดไปไม่ติดอ้า
อุ้ยผมไม่ได้จะเดินเข้าไปผมไม่ได้เดินเข้าไป
วายไม่ติด
โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยแทงแทงอุ้ยอุ้ยแทง พ่อหนุ่ม
อุ้ยชีไม่เดินชีไม่เดินชีไม่เดิน หมากัดลูกกัดกัดรัวๆลูกกัดรัวๆลูก จิจิมันลูก
หนังเด๋อเดี๋ยวหมุนตัวโชว์เลยหมุนตัวโชว์หน่อยหมุนตัวโชว์หน่อย
ใจเย็นใจเย็นนะคะ
ยังไม่จบอ่ะยังไม่จบโอเค
ยังใจเย็นใจเย็นใจเย็น เลือดมันร้อนเข้าใจเลือดมันร้อน
อย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
โอ้ย
อืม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  เฮ้ย
เบเกอร์เบเกอร์
เออนั่นแหละเออ ทำไมลงครั้งนี้มันมันยังวะ
โอ้ย
เอ้ย
ว้าย
ว้ายว้ายว้าย
คือ เมจิกการอัลบั้มเมจิการอัลบั้ม
ว้าย เดี๋ยวกดหลุมไม่ได้ เออสองงานเออ
อ่ะน้องกดได้
เฮ้ยติดแท็บโอเคไหนเฮ้ยวันนี้ไม่ตายเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ยืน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 หมุนตัวยืนหมุนตัวยืนหมุนตัวดีกว่า
อ่ะเหรอ
หนึ่งสองสามเออ
อ่ะ วายวาย
เออ เมจิกการ์ดอัลบั้มมันยังไงดียังไงดี
ใช่เปิดไหมหรือจะขาย
ขายเท่าไหร่อ่ะ
มันเป็นล้านอยู่นะพี่ 3-4 M อ่ะ
เอาเหรองั้นขายดีกว่า
แต่ ไม่แต่ถ้าเกิดเปิดอ่ะถ้าได้การ์ดที่ดีอ่ะ
มันมีโอกาสได้การ์ดอะไรบ้างอ่ะ
ก็ 10 กว่า M เลยนะ
มีโอกาสได้การ์ดอะไรบ้าง
การ mini boss ทุกตัวค่ะ
เอางี้ อันนี้เราเพิ่งได้ใช่ไหมเปิดเลย
ใช่
เปิดเลย อื้อหือมา
ภาพ ภาพภาพที่บอกว่าการ mini boss ทุกตัว
อะไรอ่ะ
เอ้ยแต่อันนี้ก็ เออใช่การ mini boss ทุกตัวจริงพี่ อ่ะ
ดากอนดากอนฟลาย